คนลาว เขาไม่นับถือคนไทยเป็นพี่น้องหรอก คนลาวมาใช้ภาษีทรัพยากรไทย ใครบอกว่าคนลาว คนไทยพี่น้องกัน กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ มาเจอเจอกันท่ามกลางสายฝนครับ วันนี้มีฝนตกปล่อยๆนะครับ นะ ฝนลินลินแต่ท้องฟ้า ท้องฟ้าฟ้าร้องนะทุกท่านนะ อ่า เมื่อกี้เดินออกมาก็ ฝนนะครับ ฝนเปียกเลยนะครับ พอได้ชุ่มฉ่ำนะครับ ประเด็น ประเด็นนี้มาอีกแล้วทุกท่านนะ ตามที่ผมอ่านไปนั่นแหละนะ คนลาวเขาไม่นับถือคนไทยเป็นพี่น้องกัน อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะคิดไปนะ แต่ผมไม่ได้เหมารวมนะ นะครับ คนลาวคนไทย ผมไม่ได้เหมารวมว่า คนลาวจะเป็นพี่น้องของผม ไม่ได้เหมารวมนะ ซึ่งผมพูด ผมพูดไปนี่หมายถึงว่าผมนี่ ผมนี่ มีพี่น้องเป็นคนลาว แล้วก็ผมนับถือพี่น้องทางลาวนะเป็นพี่น้องผม อ่า ผมก็ไม่รวมถึงทั้งประเทศเลย ผมไม่ได้รวมนะ อ่า หวังว่า เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาคงจะเข้าใจนะ สามคอมเมนต์เลยเรียงกันนะครับ นะครับ แล้วก็คนไทยมาใช้ภาษีทรัพยากรไทยนี่ใช้แบบไหน ผมยังงงเลย อธิบายผมฟังหน่อย ฮะ แล้วก็ประเด็นที่ว่ามารักษาตัวที่ประเทศไทย ผมทำไมไปแนะนำให้คนลาวเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะ ทั้งชักชวนทั้งแนะนำอะไรประมาณนี้ <laughs> ทุกท่านมันเป็นมาตั้งแต่นานแล้วเพิ่นมานะก็เรื่องของเพิ่น ตามที่ผมไปเห็นนี่ผมก็เล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้พี่น้องชาวลาวก็ยังมารักษาอยู่ที่โรงโรงพยาบาลที่ประเทศไทยนะ เพิ่นก็ออกมาพูดในคลิปอยู่ทางช่องทางลาว เพิ่นก็บอกว่าทางประเทศไทยนี่เครื่องมืออุปกรณ์มันครบทุกท่าน เพิ่นก็ต้องเลือกนะ ในเมื่อเพิ่นมีเงินแล้วก็ให้เพิ่นใช้เถอะนะ นะ นะครับ เพิ่นอยากมารักษาตัวที่นี่ เพิ่นก็ต้องใช้เงิน ส่วนในกรณีที่ว่ามาเบียดเบียนเรื่องเข้าคิวเข้าอะไรนะครับ แข่งแย่งเข้าคิวในการรักษานะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ น่าจะไม่เกี่ยวนะนะครับ เพราะว่าศักยภาพของโรงพยาบาลใหญ่ๆเขามีอยู่แล้วนะเขารู้จักแยกแยะนะว่าจะนัดมาวันไหนนะ หมอเฉพาะทางหมอนี่ต้องมาวันนี้หมอนี่ต้องมาวันนี้เขาไม่ได้นัดมาวันเดียว ทุกโรคนะครับเขาไม่ได้นัดมาดังนั้นแล้วจะมาแย่ง การรักษาที่ประเทศไทยนี่ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะ และอีกอย่างถ้าเพิ่นมารักษาเพิ่นก็ต้องถือเงินมาด้วยแหละ นะการรักษานี่มันก็ต้องนะ มันก็ต้องใช้เงินนะเพิ่นไม่มีเงินเพิ่นไม่มาหรอกกว่ากว่าจะมาได้นี่ไม่ไม่ได้เรื่องง่ายๆนะ ถ้าคนลาวจะมารักษาตัวที่ ประเทศไทยนะทุกท่านนะเขาต้องเตรียมตัวอยู่แล้วนะเขาต้องโทรมาอยู่แล้วว่าพี่น้องทางไทยหรือว่าพี่น้องทางประเทศไทยนี่เขาต้องถามอยู่แล้วว่า มานี่มาเดินทางมายังไงขับรถมายังไงให้ใครพาไป มีค่าใช้จ่ายยังไงเขาคำนวณมาแล้วนะแต่ในส่วนที่ว่า มาใช้ยาฟรีอะไรฟรีนี่ผมว่า ผมว่ามันน่าจะมีเคสแบบ อันที่ไม่เข้าใจมั้งนะอาจจะ อาจจะมันเป็น อ่าเป็นครั้ง เป็นคราวที่ว่ามันเกิดล่าช้าหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นบางบางเคสเท่านั้นเองอย่าไปเหมารวมว่าเพิ่นจะมารักษาฟรีไม่มีใครหรอกครับจะมาคิดจะมารักษาฟรี ขนาดคนไทยเองก็ยังต้องต้องจ่ายนะครับต้องจ่าย นะครับ ถ้าในเรื่องในกรณีที่เรามีบัตรใช่ไหมครับ มีบัตรทองมีบัตรข้าราชการอะไรประมาณนี้ ในส่วนที่มันเสียมันก็เสียอยู่นะเหมือน ข้าราชการนี่อย่าว่าไม่เสียนะข้าราชการนะครับ ข้าราชการต้องเสียเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเบิกหลวงได้ทั้งหมดนะ ในกรณีบางยานะทุกท่าน ยาที่นำเข้าจากต่างประเทศ <laughs> หรืออยู่ในคลังยาที่มันเป็นยาพิเศษนะ นอกเหนือที่ทำการรักษาฟรีแล้วต้องจ่ายนะครับทุกท่านนะ อันนี้อันนี้เจอมาแล้วนะทุกท่านนะไม่ใช่รักษาฟรีนะ บัตรทอง บัตรทองก็รักษาบัตรทองนะครับรักษาฟรีนะ แต่ในยาบางตัวอาจจะมันเป็น step step ขึ้นไปอีก มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะไม่ใช่ว่าฟรีไปทั้งหมดถ้าฟรีทั้งหมดก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> ดังนั้นใครจะว่าพี่น้องลาวมาแย่ง รักษาตัวที่ประเทศไทยนี่ ผมไปชักชวนมาไปแนะนำมานี่ไม่ใช่เลยนะไม่เกี่ยวกับผมเลยผมแค่เป็นสื่อว่า ถ้าพี่น้องชาวลาวอยากมารักษาตัวที่ ในโรงพยาบาลใหญ่ๆนะ นะก็ต้องเตรียมตัวยังไงเนาะ นะครับเดินทางมายังไงนะครับ เอ่อเริ่มต้นเรามาถึงนี่เราต้องไป ทำการเข้าห้องไหนไปยื่นเอกสารตรงไหนกรอกข้อมูลยังไงนะ ในในเบื้องต้นผมก็แจ้งไปแล้วว่ามาถึงมาถึงมันก็จะมีใบซักประวัตินั่นแหละเขาให้เขียนเองแหละแต่ทุกวันนี้นะมันมีน้องๆฝึกงานนะ มีน้องๆฝึกงานนักศึกษาฝึกงานเขาคอยบริการอยู่แล้วว่า เออเขาเขารออยู่แล้วถ้าเดินเข้าไปปั๊บเขาก็ถามอยู่แล้วมาทำไมลุงมาทำไมป้า เออมารักษาตัวมาจากไหนอะไรเขาก็กรอกนะเราเขียนไม่เป็นเขาก็เขียนให้นะอันนี้เป็นบริการทางโรงพยาบาล ดังนั้นแล้วเออ ผมได้บอกรายละเอียดไปอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าผมไปชักชวนไม่ใช่ผมไป เอ่อเรียกเพื่อนมานะ เพื่อนทำตาม ประเพณีเพื่อนอยู่แล้วมันมีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องเขามารักษาแล้วมันมันดีเขาก็บอกดี <laughs> นะถ้าไม่ดีใครเขาจะมารักษาล่ะดีแล้วนะทุกท่านนะ โรงพยาบาลเรามันขึ้นขึ้นหน้าชูตานะว่าเออพี่น้องต่างประเทศมารักษาแล้วหายรักษาแล้วดีขึ้นเออเขาก็จะได้บอกต่อๆไป แล้วก็มันก็จะมีรายได้เข้าประเทศนะ เขามาเขาต้องเสียเงินอยู่แล้วนะครับ นะครับหนึ่งแหละอ่ะเขามาเขาต้องเติมเสียอะไรมั่งล่ะครับ <laughs> การเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ต้องเสียค่าเติมน้ำมันอยู่แล้ว น้ำมันก็เป็นภาษีของประเทศใช่ไหมครับเออเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อก็เป็นภาษีอีกบวกกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อีกอ่าไปนอน อ่าโรงแรม อ่าที่จังหวัดที่จะไปรักษาตัวอ่าอย่างเช่นอ่าที่ผมกล่าวไปแล้วว่าเออ พี่น้องชาวลาวเนี่ยนิยมมารักษาตัวที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งมันเป็นจังหวัดใหญ่โรงพยาบาลใหญ่ขนาดเราเองเราก็เลือกนะเลือกที่จะไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะ ดังนั้นเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องไปพัก พักแรมที่ โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้อ่า ไปพักที่โรงแรมที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลนั้นๆนะก็ต้องเสียค่าโรงแรมใช่ไหมครับค่าโรงแรมมันก็มี มีแวตมี ภาษีเหมือนกันบวกเข้าไปอีกเออ ประเทศไทยก็มีรายได้รายได้ภาษีเข้ามานะ ผมก็ยังงงๆว่ามาแย่งภาษีอะไรของประเทศไทย <laughs> งงเลยนะอันนี้ก็แจ้งไปด้วยนะครับว่า ผมนี่ นับถือ นับถือพี่น้องชาวลาวเนี่ยเป็นพี่น้อง ผมไม่ได้รวมถึงประเทศนะไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะครับ ผมนับถือเฉพาะนะญาติพี่น้องของผมผมก็อ้างไปบอกว่าเออนี่คือเอ่อประเทศบ้านพี่เมืองน้องนะเพราะว่าทางนู้นก็มีญาติอยู่ <laughs> นะครับแต่ผมก็โดนนะครับโดนไม่เป็นไรครับมันจะได้มีการปฏิสัมพันธ์นะการคอมเมนต์เข้ามามันทั้ง ลบและบวกนั่นแหละนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากแนะนำไว้ด้วยนะครับ ถ้าพี่น้อง คนลาวที่จะเดินทางมาก็ตามที่ผมบอกแหละแนะนำ บอกว่าถ้ามาเราต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะครับ มาถึงกี่โมงประเทศไทยกี่โมงเข้าจังหวัดขอนแก่นใช้เวลาเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะพอจะไปเข้า ยื่นเอกสารอะไรต่างๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะเพราะว่าเขาคงมีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องที่เคยมาอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ